สวัสดีครับพบกับพี่โตอีกแล้วนะครับมีเพื่อนสมาชิกใน YouTube ท่านหนึ่งนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาถามพี่โตว่าถ้าเราต้องการแบ่งวัดที่ดิน1งานเพื่อที่จะเอาไปขายเนี่ย เราจะวัดแบบไหนโดยความยาวที่รู้นะครับผม รู้แค่ด้านเดียวก็คือ15เมตรนะครับผม15เมตรก็คือด้านนี้นะครับผม นี่ด้านนี้นะฮะ นี่ครับผมด้านนี้15เมตรทีนี้ มันก็ยังขาดอีก3ด้านนะครับผมนั่นก็คือด้านนี้ ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะครับผมโดยการคิดในครั้งนี้นะครับผมพี่โตได้จำลอง พื้นที่เป็นแปลงใหญ่นะครับผมก็คือพื้นที่ตรงนี้มัน5ไร่นะฮะเดี๋ยวใน5ไร่อันนี้นะครับผมเราจะตัดแบ่งออกมา1งานนะครับผมซึ่งวิธีการวัดเนี่ย มันจะมีวิธีการวัดแบบไหนมีขั้นตอนการทำอย่างไรเดี๋ยวในคลิปนี้พี่โตจะทำให้ดูนะครับผมเริ่มแรกนะครับผม ตรงนี้เรารู้แล้วนะครับผมว่าตรงนี้มันได้15เมตรนะครับผม ทีนี้เราก็จะมาดูอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งนี้ฝั่งที่เป็นฝั่งตรงข้ามกันนะครับผมว่าฝั่งเนี้ย มันสามารถเอาความยาว15เมตรเท่ากันได้ไหมนะครับผมซึ่งถ้ามันไม่ติดขัดอะไรเนี่ยถ้ามันมีลักษณะพื้นที่เป็นแบบเนี้ยมันไม่ได้ติดขัดอะไรเนี่ยเราก็เอาความยาว ที่เป็นฝั่งเนี้ย15เมตรเท่ากันไปเลยนะครับผม นี่นะครับผมนี่ความยาว15เมตร ตอนนี้เราก็ได้2ฝั่งแล้วนะครับผมก็คือฝั่งบน15เมตรฝั่งล่าง15เมตรเราก็ยังขาดอีก2ฝั่งก็คือฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะครับผมวิธีคิดนะครับผมด้วยความที่หน่วยที่เขาให้มาตรงนี้มีหน่วยเป็นเมตรนะครับผมเราก็จะใช้สูตรนี้ครับผมก็คือ1ไร่ เท่ากับ 1,600 ตารางเมตรนะครับผม1ไร่เท่ากับ 1,600 ตารางเมตร1งาน เท่ากับ400 ตารางเมตรนะครับผม ในคลิปนี้นะครับผม เนื้อที่ที่เราต้องการก็คือ1งานเพราะฉะนั้น1งานนะครับผมเราจะใช้ ตัวนี้ครับผมนี่ก็คือ1งานเท่ากับ400ตารางเมตรอันนี้นะครับผม นี่ครับ วิธีคิดก็ง่ายๆนะครับผมให้เราเอา400ตั้งนะฮะ400ตั้งนะครับผมแล้วก็หารด้วย15นะฮะ15ก็คือ2ตัวนี้นะครับผมนี่2ตัวนี้นะฮะ15เท่ากับ400หาร15เท่ากับ ก็เท่ากับ 26.66 นะครับผมเท่ากับ 26.66 นะครับผมก็เดี๋ยวเราตัดแค่นี้นะฮะจริงๆมันมีเศษมากกว่านี้นะครับผมเราตัดแค่นี้นั่นหมายความว่า2ข้างนี้นะครับผมก็คือข้างนี้กับข้างนี้ก็คือ 26.66 เมตรนั่นเองนะครับผม นี่นะครับผม ความยาวที่เราได้ทั้ง4ด้านนะครับผมนั่นก็คือ ด้านบน15เมตรก็คือเป็นด้านที่เรารู้อยู่แล้วนะครับผมก็คือ15เมตรส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับผมเราก็เอา15เมตรเท่ากันนะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับผมเราก็เอา15เมตรนี้นะมาหารกับ400นะครับผมเราก็จะได้คำตอบ 26.6 ก็คือคำตอบของทั้ง2ด้านนี้นะครับผม อันนี้ก็คือเป็นลักษณะก็คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมเดี๋ยวพี่โตจะมาคิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่า ถ้าเราเอา15มาคูณกับ 26.66 เนี่ย มันจะได้1งานจริงไหมนะครับผมวิธีนะครับวิธีคิดนะฮะแล้วก็เอา 26.66 คูณ15 เท่ากับ 26.66 คูณ15 เท่ากับก็จะได้เท่ากับ 399.9 นะครับผม 399.9 อันนี้ครับผมคำตอบตรงนี้มันก็จะใกล้เคียงกับ400มากที่สุดนะครับผม ก็คือใกล้เคียงกับ400มากที่สุดเลยก็คือ400ก็คือตัวนี้ครับผมนี่1งานเท่ากับ400ตารางเมตรอันนี้มันได้ 399.9 ตารางเมตรนะครับผม ก็ถือว่าใกล้เคียงนะฮะเหตุผลที่มันขาดไปไม่เต็ม400นั่นก็คือเป็นเพราะว่าไอ้ 26.66 เนี่ยจริงๆแล้วมันมีเศษต่อไปอีกนะฮะแต่ว่าเพียงแค่ว่าเราเอาแค่ 26.6 แค่นั้นเองถ้าเราเอาเศษทั้งหมดเนี่ย มาใส่เนี่ยมันก็จะได้เท่ากับ400นะครับผมแต่เพียงแค่ว่าตอนคิดจริงอ่ะเราส่วนมากเราจะตัดเศษกันนะครับผมก็จะเอาแค่นี้นะครับ มันก็เลยทำให้พื้นที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ใกล้เคียงนะครับผมใกล้เคียงกัน สำหรับใครที่มีที่ดินแปลงใหญ่แล้วต้องการที่จะแบ่งที่ดินที่เป็นแปลงเล็กๆแบบนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น1งาน2งาน3งานหรือว่าจะเป็น1ไร่2ไร่3ไร่ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ